คุณครูครับ เมื่อวานผมเจอป้าข้างบ้าน
เออ แล้วว่าไง
ป้าแกบอกว่า ลูกสาวป้า อายุเท่าพี่ชายผม เรียนจบแล้ว ทำงานบริษัทใหญ่ เงินเดือนไม่เยอะหรอก 2-3 แสน ปีหน้าก็จะแต่งงานแล้ว
อ้าว แล้วเธอว่ายังไงล่ะ
ผมก็พูดกลับไปว่า แม่ผมก็อายุเท่าป้านี่แหละ แต่แกไม่ขี้โม้ ขี้เสือก ขี้เสือกเหมือนป้า
อุ้ย เสือกเต็มๆ เลย
ครูครับ เมื่อวานผมเจอป้าข้างบ้าน
เออ แล้วว่าไง
ป้าแกบอกว่า ลูกสาวป้า อายุเท่าพี่ชายผม เรียนจบแล้ว ทำงานบริษัทใหญ่ เงินเดือนไม่เยอะหรอก 2-3 แสน ปีหน้าก็จะแต่งงานแล้ว
อ้าว แล้วเธอว่ายังไงล่ะ
ผมก็พูดกลับไปว่า แม่ผมก็อายุเท่าป้านี่แหละ แต่แกไม่ขี้โม้ ขี้เสือก ขี้เสือกเหมือนป้า
เสือกเต็มๆ เลย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ